สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาสวนอยู่หน้าจ้ะ มาเบิ่งหมากที่ปลูกไว้พี่น้อง งามแล้วพ่อใหญ่ไส้มาตัดหญ้าไว้ให้ เรียงแถวหลายสายเลยจ้ะนี่ ซื้อมาต้นละยี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง เป็นพันธุ์หมากเตี้ย ซื้อมาตั้งแต่ทางไปเมืองอุบลจ้ะ เพิ่นมีร้านขายอยู่หัน ปลูกเป็นหมากเตี้ยเพิ่นว่าสามปีมันก็ได้เป็นหน่วยนะจ๊ะ ตามที่เบิ่งในคลิป วิธีปลูกก็ขุดหลุม ปลูกง่ายๆแหละพี่น้อง เอาขี้งัวห้องจักหน่อยจ้ะ คือม่วนอยู่เฮือนนั่นครบปีหนึ่งพอดีมันก็สองเมตรละความสูงมัน แต่ว่ามันก็มีไม้พี่เลี้ยง มันก็เลยขึ้นไว มันแย่งกันขึ้น ญาติกันขึ้นนะจ๊ะ คือตัวนี้ปลูกไว้โดดๆเลย มีแต่หญ้าเป็นพี่เลี้ยงให้พี่น้อง ทั้งเบิดสามสิบต้นจ้ะ หมากเตี้ย ถ้าถึกช่วงมีราคากันหน่วยละ สาวต้นบ่ เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนพี่น้องค่อยหลงบ่จัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยสาวต้นอีหลี ซื้อมาสี่ร้อยหลงพี่น้อง <laughs> ขออภัยหลายๆ พอยังใส่แล้วทักว่าสาวต้นแล้วว่า <laughs> ผู้ซื้อเองก็ยังหลงเนาะ ระบบน้ำก็สิเฮ็ดไว้ทั่วสวนจ้ะ ตัวนี้ไว้ยามแล้งไว้ถ้าเปิดล้างมือพี่น้อง ไว้ถ้าเปิดหดนี่ละ เป็นจุดเป็นจุดไว้มันจะง่ายเฮา ถ้าฝนบ่เซานี่เอาหญ้าบ่อยู่จ้ะ รอให้ฝนเบิดก่อน มาตัดออก กันตัดได้บ่แล้ว หญ้าก็ได้ ก็รอดทุกต้นอยู่จ้ะนี่พี่น้อง หมากเตี้ย ซื้อมามันแตกใบสองใบหนึ่งได้สามใบหนึ่ง ต้นละสามบาท มีน้องเพิ่นถามมาว่าอยากได้พันธุ์หมากเตี้ย เพิ่นว่าแม่ต้อยซื้อมาแต่ไสว่าซั่น ก็มีตามร้านเกษตรขายอันพันธุ์ไม้ทั่วไปเด้อจ้ะ ลางหม่องก็สิบบาท ลางหม่องก็ยี่สิบบาท ราคาก็บ่เท่ากัน ก็แล้วแต่ต้นใหญ่ต้นน้อยพี่น้อง แล้วแต่ขนาดจ้ะ นี่สิเป็นมะขามเทศ ปลูกพร้อมกัน เอามามือเดียวกันจ้ะกับหมาก ปลูกหยังก็สิบันทึกไว้ใส่ในเฟซบุ๊กไว้พี่น้อง มือปลูก ก็ถือว่างามอยู่ มะขามเทศ ยักษ์ หน่วยใหญ่ๆพอใหญ่ใส่แล้วมักกินแล้วมักกินหยังแล้วก็หามาปลูก อันดับแรกก็ปลูกแนวเจ้าของกินนี่ละก่อนพี่น้อง เรื่องขาเรื่องขายจังว่ากัน ตัวนั้นงามอยู่จ้ะ ก็คือหมากนี่เราปลูกไว้เป็นหัวพี่น้อง มันงามข้อยไปเห็นสวนใด เห็นปลาหมากนี่มันงาม เพิ่นว่าได้ขาย ขายง่ายพร้อมหมากจ้ะ ก็เลยคิดอยากปลูกคือเพิ่น มันบ่ได้ ฉีดหวานฉีดยาเนาะจ้ะ ปลูกม่วนนี่ ต้นนี้งามแฮงพ่อใหญ่ไส้ ปีหน้าบ่แม่นสิออกดอกออกหน่วยอยู่บ่นี่ เออ เพราะมันเป็นกิ่งตอนทั้งเบิด มาให้อาหารปลาจากคลิปนี้ นั่น ปลานิ่น ปลาในปลาตะเพียนที่ซื้อมาปล่อยพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณถึงจักเปอร์เซ็นต์เนาะพ่อใหญ่ใส่
เหลือหลายอยู่ดอก
ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่บ่พาเบิ่งโตมันแนมเห็นบ่เนาะ เพิ่นสิตื่นได้นี่ บ่ค่อยได้มาให้ดอกจ้ะโดนๆจั่งมาให้เทื่อหนึ่งเพิ่นก็เลยบ่ใหญ่ไว ปลานิ่นก็ได้ จังว่าพากันมาใส่เบ็ด เอาปลาคอออก ยามมาให้อาหารจั่งซี้พ่อใหญ่ใส่แล้วแนมเห็นตัวปลาคอเลยมาถ้าจอบกินปลาหมู่นี้ โอ้นั่นตัวใหญ่ขึ้นอยู่พี่น้องเห็นบ่ นั่นเห็นบ่ปลาคอมันสวบ พายุมาหลายๆรอบมันก็บ่ออกหนีจ้ะก็ไคอยู่ สิได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ไปเบิ่งทางผุ่นต่อ พ่อใหญ่ใส่หว่านให้อยู่ทางนั้น ทางนี้กำลังขึ้นมา ปลาเข็งก็มากินนำเขา กะสีเพิ่นกะสีอยู่ไปทั่วทั่วเลยจ้ะพุ่นน่ะ มันสิมีปลานิลกับสองแบบ ปลานิลมันกับบ่มันพี่น้องคือสิแม่นหมู่มันล่ะคือใหญ่ขึ้นไวนะ หมู่บ่มันก็ ยังน้อยๆอยู่นะ ไปเบิ่งทางนั้นต่อจ้ะ ก็สิอยู่ทั่วทีบเลย ทางนี้น้ำขุ่น สิบ่เห็นโตปลาดอก ปลาดุกก็ยังกินหัวอาหารปลาดุกหน้าก็ได้หูกินเสย เราย่างไปย่างไปทั่วทีบทั่วสวนเอาโลด
แดดจัดจัดเดี๋ยวเท่ามันก็ฟูขึ้นมาเก่า
เท่าบ่ เดี๋ยวจังเอามาลาบมันบ่แก่ดอกหมูฟูขึ้นมาก็ได้
ว่าหมูมันหมูแก่ๆนั่นแหละหมูมันจมลง
โอ้ หมูเป็นขี้ไข่น้ำแล้วบ่
อืม
เกี่ยงแล้วทางนี้มาหว่านใหม่อีกแหน่ ออกมาหน้าก็พอได้มาเบิ่งปลาเบิ่ง สวนก็ มีความสุขเลยพี่น้องขนาดบ่ทันเห็นผลผลิตจากอีหยังอยู่ แม่นบ่พ่อใหญ่ไส
ที่ได้ปลาคอสองตัวเด้ผลผลิต
<laughs> แม่นผลผลิตเฮาอยู่บ่ <laughs> ปลาลูกคอกมันเข้ามาอยู่
ใส่เบ็ดได้ปลาคอสองตัว
<laughs> ใส่เบ็ดน้ำร่องนี่ล่ะ <laughs> ร่องบักพร้าว ผลผลิตก็คือได้กินเท่านี่ล่ะ <laughs> ร่องนี้ยังหกอือคือจ้ะ ตะไคร่มันคือเป็นเหลืองๆจังสีวะ มันฝนขากบ่
นั่นละ
อืม
ดินมันก็เป็นดินบ่นั่นปานใดนะ
อืม
เป็นแต่ดินหิน ขุดขึ้นมาจาก ลึกๆ
ปลาซิวก็มากินซ้ำวานอาหารให้ปลาซิวพี่น้อง
ปลาซิวมันมันคาบเม็ดบ่ได้ดอกมันแหบๆแมบๆๆไป
<laughs> ว้า ฝนปลานิลตั้งนั้น
น้ำใสๆ
หมูหน่อยคือสิแม่นปลานิลมันเนาะ
บ่หมูน้อยบ่ บ่หมัน
บ่
มันใหญ่ซ่านอนแล้วก็เอามามันก็น้อยกว่าหมู่พอ
โอ้ บ่ มาไกลๆ
มันรุ่นตัวละสองบาทซ้ำสามนี่หว่า
อืม ไปคลิปหน้าพาไปเฮ็ดหยังไปยามโต้งบ่บัดนี้พ่อใหญ่ไส้
พยายามตู้ก้อนถึงงูบ่
เออ สิถือกงูเขาถือกปีง คนทำบาปบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้ล่ะหากินบ่หมานมีแต่พาพี่น้องเฮาไปยามของเพิ่น เพิ่นได้คัก
<laughs>
ของเจ้าของก็ได้กระปูสองตัวสามตัวจ้ะ <laughs> คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะมัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาไปยามโตงต่อ ฝนลงเป่าแล้วลงมาหนา มาเบิ่งเขาหล่มแล้วปะหล่มร้ายกว่าเก่าอีกปีนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีจ้า